เส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ย
ครับ
เนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุด
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก
ค่ะ
ใช้ไม้เท้า
ค่ะ
กิน ตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้
อาการมันปวดปวดแล้วมันก็ยกบ่ขึ้นดังก๊อบแก๊บ
ปวดข้อ ปวดเข่า เสียงดังก๊อบแก๊บดีบูนช่วยคุณได้
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะ
แต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ออกไม่ได้ เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
อยากไปวัดไปวาก็ไม่
ไม่ได้ ไปเคยไปกับเพื่อนเขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้ว เพราะว่าไปไม่ไหว
ตอนที่คุณป้ามีอาการปวดเนี่ยมันปวดแบบไหนครับเข้า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ขนาดนั้น
แล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างนี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
หนักมากเลย
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะ
ครับ
บอกไม่ถูกแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
อ๋อมันมีบวมลงข้างล่างด้วยเหรอ
บวมเลยเนี่ยบวมหมดเลยบวมข้างนี้ที่มันปวดมากข้างนี้ไม่เท่าไหร่แต่ข้างนี้มันปวดมากไงข้างซ้ายเนี่ย ลองยี่ห้อดีบูนดูสิแม่ก็ซื้อมากินเอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลยคนเขาก็ถามว่าเอ้า ไหนว่าไม่สบายบอกโอ้ยค่อยชั่วแล้ว
ครับ
เอาเป็นเอากินอะไรเขาก็ถามนี่แม่บอกก็กินน่ะกล่องสีเขียวๆเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้ว่าสั่งเขามากินเออเราก็ไม่รู้ไงจำไม่ได้ เสร็จแล้วก็เลยบอกเขาเขาก็บอกเออ เดี๋ยวเขาจะลองกินป้าก็เลยแนะนำให้
แล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะ
ทานต่อเนื่องมันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
คุ้มค่ากับ
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิด
คุณป้ามีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านที่มีอาการเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้ออยู่ครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาเป็นอยู่เนี่ยแนะนำนิดนึงครับ
ก็จะแนะนำเช่นว่าถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ยเนี่ยดีบูนเนี่ยดีที่สุด
ตัวนี้เลยเนาะ
ดีบูนเนี่ยดีที่สุดทานได้เลยเชื่อเถอะ ไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบูนเนี่ยดีที่สุดดีบูนดีบูนเนี่ยดีที่สุด
ผม เรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ
คุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
ครับมีเรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ทนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงดังก๊อกแก๊ก
เสียงดังก๊อกแก๊กด้วย
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อค่ะ
มันยาเลย
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
ไม่ไม่ไม่ปวด
อ๋อค่ะ
แล้วก็การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะ
เดิน
เคลื่อนไหวได้ดี
เดินเดินได้
อ่า
ก่อนนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดิน
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลยอืม
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบาก
ค่ะ
ต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ
กินตัวนี้
ตัวนี้
และตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
อาการมันปวดปวดแล้วมันก็ยกบ่ขึ้น ดังก๊อบเจ็บก๊อบเจ็บดังว่าตาเฮางวกว่ะก๊อบเจ็บก๊อบเจ็บโลดโอ้ยมันสิขาดบ่ว่าซั่นก็เลยเฮ็ดแห้งๆอันเขานี่มันเหยียดว่าอะไรมันมันปวดอยู่ในนี่
แล้วดีขึ้นยังไง
มันคือเบาลูกง่ายๆว่ะ
ยายทานวันละกี่เม็ด
สองเม็ดลูกเบิ้งเท่าสองเท่าเนาะมันเศร้าขัดเศร้าปวด ดีใจอยู่ตะกี้บ่คือว่าสิเศร้าคือว่าสิตายดีบุญนี่ดีจริง ๆจ้า
ป้าสมปองนะคะ อยู่จังหวัดน่าน เคยเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมมากเลย เดินไม่ได้เลย ลูกชายแนะนำให้กินยาดีบูลเช้าผง เย็นเม็ดตอนนี้ข้อเข่าดีขึ้นมากเลยค่ะ ป้าอยากแนะนำให้ลูกค้าได้ทานยาตัวนี้ ป้าชอบใจมากค่ะ
มีมีอาการปวดชา ชายันแบบมันล้าวมันล้าวลงหลังเลยอ่ะหลังจนแบบมาถึงหัวเข่าเขาว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทก็เลยมาเจอเพื่อน แนะนำว่าให้ลองทานผลิตภัณฑ์ดีบูนฉันลองกินไปได้ประมาณสักสองอาทิตย์เอง รู้สึกอาการที่มันชาหรืออะไรเงี้ยมันดีขึ้นนะ มันดีขึ้นเป็นลำดับ อยากจะแนะนำเพื่อนที่เป็นเป็นเหมือนดิฉันเนี่ยอาการเหมือนดิฉันเนี่ยดีเยี่ยมจริง ๆ เลยค่ะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมไปด้วยส่วนประกอบ และสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบไปด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอก อันเป็นสาเหตุความเสื่อมของอวัยวะต่างๆ ในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดี ช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย ทูเมริก ช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอโทรเลย